สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขความฝันกับน้องนุ่นเนาะค่ะเนาะรอบนี้น้องนุ่นเพิ่นฝันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมน้องนุ่นเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นเฮือนหลังเก่าเพิ่นค่ะ ฝันยามใดกับฝันเกี่ยวแต่กับเฮือนหลังเก่าเพิ่นว่าค่ะ ค่ะ แล้วตัวเลขความฝันของน้องนุ่นสิเป็นในแนวทางแบบใดเนาะค่ะ ความฝันของน้องนุ่นสิเป็นแบบใด เพื่อเป็นการบ่เสียเวลากับไปรับชมรับฟังความฝันของน้องนุ่นพร้อมๆเหมือนกับสาวหนิงเลยค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะน้องนุ่นค่ะ
สวัสดีครับน้องนุ่นครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ทางทีมงานมาติดตามตัวเลขความฝันกับน้องนุ่นเนาะค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะน้องนุ่นเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแล้วค่ะท่านผู้ชม น้องนุ่นฝันว่าจังไดเนาะเว้าสู่ท่านผู้ชมรับฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ เมื่อคืนฝันว่า ฝันว่าไอ้เกี่ยวกับบ้านหลังเก่านี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
ฝันว่าไอ้ย่างเข้าไปในเรือน ย่างเข้าไปในเรือนแล้วก็หยุดอยู่คราวหนึ่ง
ค่ะ
บัดนี้ก็ย่างเข้าไปอีก ย่างเข้าไปหม้องมันสิเป็นครัวน้อยเนาะ ครัวน้อยแล้วก็ครัวใหญ่ แล้วก็เป็นกลางเรือนห้องโถงจั่งซี้นะค่ะ
ค่ะ
บัดทีนี้ย่างไปแล้วปึ๊บ เข้าไปในห้องน้ำ
ค่ะ
เข้าไปในห้องน้ำคิดว่าไปอาบน้ำล่ะค่ะ ไปไปอาบน้ำแล้วปึ๊บย่างออกมาครัวน้อย
ค่ะ
ไอ้ครัวน้อยกับครัวกลางย่างออกมาแล้ว บัดทีนี้ไปตู้ว่าสิไปหาของ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยคิดได้ว่า อู้บ่เอาดอก ก็เลยย่างออกมา
ค่ะ
ย่างออกมาแล้วฮอดกลางห้องโถงใหญ่
ค่ะ
ห้องโถงในเรือนหลังเก่าน่ะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ได้ยินเสียงมะลกปกเปกได้ยินเสียงคนเอิ้น
ค่ะ
ก็เลยย่างขึ้นบันไดเรือนไป เพราะว่าเรือนหลังเก่าน่ะ มันสิเป็นเรือนสองชั้นเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
สองชั้นนี้ชั้นสองเนี่ยมันสิเป็นไม้ชั้นล่างมันสิเป็นปูน
ค่ะ
บัดนี้ย่างขึ้นไปบันไดย่างไปแล้ว เหมือนมันมันสิเป็นมันสิเป็นไอ้ห้องห้องโถงห้องโล่งเลยนะคะ
ค่ะ
บัดนี้ย่างไปแล้วก็บ่มีหยังมีแต่ตู้เก่า
ค่ะ
ตู้หนึ่งบัดทีนี้ย่างขึ้นไปแล้วบ่มีหยังก็ย่างลงมาย่างลงมาบันไดคือเก่า
ค่ะ
ย่างฮอดแท่นปูนย่างลงมาฮอดแท่นปูนของบันไดน่ะ
ค่ะ
ได้ยินเสียงเอิ้นอีกก็ย่างขึ้นไปอีก แต่ว่าบ่มีหยัง
ค่ะ เอิ้นว่าจั่งใดคะน้องนุ่น
เอิ้นเอิ้นชื่อค่ะ เอิ้นชื่อ
ละเสียงที่เอิ้นนี่เป็นเสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชายครับน้องนุ่น
เป็นเสียงผู้หญิงค่ะเป็นเสียงผู้เฒ่าผู้หญิง
เสียงผู้หญิง เสียงผู้เฒ่าเสียงผู้หญิง
อืม เอิ้นเอิ้นจั่งใดคะ
แม่น
ลอง ลองเอิ้นให้ฟังเบิ่งดูค่ะ
เอิ้นชื่อค่ะ เอิ้นชื่อเป็นแม่นเอิ้นชื่อมันก็
อืมเอิ้นชื่อเลยนะครับเนาะ
อืม
ย่างขึ้นไปย่างขึ้นไปแล้วบ่เห็น
ครับ
ย่างไปสองรอบ
ค่ะ
ครับ
บัดนี้ขึ้นไปสองรอบย่างลงมาสองรอบจั่งซี้นะคะ
ค่ะ
บัดนี้บ่เห็นมีหยังก็เลยก็เลยเริ่มแบบว่ามันเริ่มเป็นตาย้านจั่งซี้นะคะ
ค่ะ
บัดนี้ก็สิย่างออกย่างออกมาฮอดหน้าบ้าน อัดประตูเรือนแล้วประตูเรือนหลังเก่า
ค่ะ
บัดนี้นี่ย่างออกมาหน้าบ้าน คิดจั่งใดบุไปก้มลงเบิ่งไอ้เบิ่งขาเจ้าของ เบิ่งเบิ่งแถวแถวนี่ค่ะเบิ่งขาเบิ่งไอ้นี่
ค่ะ
เบิ่งเบิ่งข้อเท้าเนาะแม่นบ่ครับเบิ่งข้อเท้าเบิ่งข้อขา
แม่น บัดนี้
เบิ่งช่วงใดคะ
เบิ่งเบิ่งช่วงนี้ค่ะ ไหลลงมา
อืม
โทษเด้อค่ะเด้อ
เบิ่งช่วง
ซี้ให้เบิ่งหน่อยค่ะ
นี่ แนมเบิ่งช่วงนี้
ครับ
บัดทีนี้แนมเบิ่งแล้วปึ๊บ
อืมค่ะ
ไอ้ไปเห็นเหมือนแบบว่าเส้นเลือดถ้าแม่นบ่ค่ะ เส้นฝอย เขาเอิ้นว่าเส้นฝอยเลือดเนาะ
ค่ะ
เส้นเลือดฝอยครับ
เออเส้นเลือดฝอย
เส้นเลือดฝอยค่ะ
บัดนี้มันเป็นแบบเหมือนมันเป็น มันเป็นตัวเลขน่ะค่ะ มันเป็นฝอยมันแตกออกมาเป็นตัวเลขค่ะ
อืม
ค่ะ
ตัวเลขสีหยังครับตัวน้องนนท์ครับ
เป็นสีดำ สีดำเหมือนเส้นเลือด
อ
ครับ
ที่มันไอ้นี่นะคะ
ืม
ครับ
ค่ะ
แม่น
เป็นตัวใดล่ะน้องนนท์บัดนี้
บัดนี้เห็นสามตัว เห็นเป็นศูนย์ ไอ้ศูนย์สองหก ศูนย์สองหก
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 แม่นค่ะ
เห็นชัดๆเลยบ่คะ
แม่น เห็นชัดชัดเลยค่ะ มันเป็นเส้นเลือดฝอยที่แบบว่ามันมันแตกออกมานะคะ แตกมาเป็นตัวเลขเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวดำ ตัวดำแรง ตัวใหญ่ ตัวใหญ่แบบแรงเลยค่ะ
ค่ะ
บัดทีนี้ก็เลยแบบ เอ้า คือไอ้คือเป็นแนวนี้คะ คือเป็นตัวเลขแนวนี้ก็เลยว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
บัดทีนี้ก็ย่างออกมาย่างออกมาแล้ว เห็นตัวเลขแล้ว หลังจากนั้นก็สะดุ้งตื่นเลยค่ะ
อืม
อืมสามตัวเท่านี้บ่ครับ
แม่นค่ะ สามตัว เห็นสามตัว
อืมสองศูนย์
สอง
ศูนย์สองหกครับศูนย์สองหกเนาะครับเนาะ
ศูนย์สองหก
ศูนย์สองหก
แม่น
อืม ฝันเกี่ยวกับบ้านหลังเก่าอีกแม่นบ่คะ
แม่นค่ะแม่นค่ะ ฝัน ฝันยามใดสิเกี่ยวแต่กับบ้านหลังเก่าค่ะ
อืม ค่ะบ้านบ้านหลังเก่านี่บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
บ้านเลขที่หกสิบเจ็ด หมู่หนึ่งค่ะ
หกสิบเจ็ด
หก
คือเก่า
หมู่หนึ่งเนาะค่ะ
สิบเจ็ดหมู่หนึ่ง
แม่น
ค่ะ
หกสิบเจ็ดหมู่หนึ่งเนาะครับ
หกสิบเจ็ดหมู่หนึ่งนี่ก็บ้านเลขที่นี่ก็ทิมบ่ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าน้องนุ่นนี่มีเส้นฝันเกี่ยวแต่กับบ้านหลังเก่าค่ะ
แม่นค่ะฝันเกี่ยวแต่กับบ้านหลังเก่า
ค่ะ เพราะฉะนั้นบ้านเลขที่นี่คิดว่าต้องมาอีกค่ะบ้านเลขที่
อืม
ค่ะ แล้วจังไดต่อคะน้องนุ่น
หลัง หลังจากนั้นก็สะดุ้งตื่นเลยค่ะ เห็นตัวเลขอยู่ขาเจ้าของแล้ว
อืม ก็สะดุ้งตื่นเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ แต่ว่าที่แน่แน่น่ะ
อืม
ฝันทุกงวด ฝันยามใดสิเกี่ยวแต่กับบ้านหลังเก่า บ่เคยฝันออกจากนี้จักเทื่อค่ะ
ค่ะ แต่บ้านหลังเก่าของน้องนุ่นนี่ก็บ่ทันบ่มีไผอยู่เด้เนาะค่ะเนาะ
บ่มีไผอยู่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขาทุบแล้ว
ค่ะ
ทุบปูนทุบอิหยังออกเบิดแล้วค่ะ
อืม
เหลือแต่เหมือนแบบว่ามันเป็นซากปูนเก่าเก่าขึ้นค่ะ เขาทุบพังทุบมูลเบิดแม่น
อืม เป็นกำแพงปูนเนาะค่ะ เป็นกำแพงปูนที่ยังเก็บกวาดบ่ทันเบิดค่ะ
แม่นค่ะ
ค่ะ น้องนุ่นมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีค่ะ
ค่ะ ทางทีมงานก็ขอขอบคุณน้องโนน้องนุ่นเนาะค่ะ น้องนุ่นได้หลายเด้อค่ะ เด้อที่บ่แพงตัวเลข ถ้าเพิ่นฝันเพิ่นก็สิบอกว่าเพิ่นฝันเนาะค่ะ ทางทีมงานก็ได้มาติดตามเนาะค่ะ ตัวเลขความฝันไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ให้ได้รับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณน้องนุ่นได้หลายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องนนท์หลายๆครับ
ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของน้องนุ่นเนาะค่ะ เลขสามโตวค่ะ ที่น้องนุ่นเพิ่นฝันเนาะค่ะ ศูนย์สองหก ศูนย์สองหก หกเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งเป็นบ้านเลขที่เนาะค่ะท่านผู้ชมบ้านเลขที่หกสิบเจ็ดทับหนึ่งค่ะหกเจ็ดหนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะบ้านเลขที่น้องนุ่นนี่มาสองรอบแล้วเนาะท่านผู้ชมในความฝันของน้องนุ่นรอบก่อนกับฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่รอบนี้กับฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่อีกค่ะท่านผู้ชมหรือบ้านเลขที่สีมากับโบหูเนาะค่ะค่ะทวนตัวเลขอีกครั้งค่ะศูนย์สองหก ศูนย์สองหก หกเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่งงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านผู้ชมมักตัวใดชอบตัวใดก็เอาตัวนั้นเนาะค่ะลองตัดเล่นเบิงอย่าลืมตัดเด้อค่ะท่านผู้ชมเทื่อได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่กับน้องนุ่นค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยสุขูสุขคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ